สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา รีวิวเรื่องรองเท้านะครับผมเป็นรองเท้า ต้องเกริ่นตั้งต้นก่อนว่าผมเนี่ยเป็นคนชอบ sneaker นะผมรองเท้า sneaker หรือว่ารองเท้ากีฬาที่สามารถใส่ได้แบบ ใส่ได้ทุกโอกาสใส่ได้ทุก ทุกที่ทุกเวลาอย่างเงี้ยเพราะว่าผมเป็นคนชอบใส่รองเท้าผ้าใบแล้วทีนี้ ผมชอบศิลปินฮิปฮอปอยู่ท่านหนึ่งคือ ILLSLICK นะครับผมคือผมชอบมาตั้งแต่ผมอยู่มอต้นแล้วผมฟังพี่แกมาตั้งแต่มอต้นแล้วแล้วทีนี้ <coughs> มันมีโอกาสพอเหมาะเลยยิ่งคนชอบ sneaker กับศิลปิน มา collab กันนะครับผมมามามา collab กัน ยิ่งชอบไปใหญ่อีกแล้ว มันเป็นรองผมก็ไม่เคยมีรองเท้าบาสมาก่อนนะ แล้วทีนี้รองเท้าบาสคู่นี้เป็นคู่แรกของผม คือ ได้จังหวะเหมาะพอดีเลยที่ PEAK กับ ILLSLICK มา collab กันนะผมผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย ของมันต้องมีว่ะจริงๆของมันต้องมี ก็ นี่ รองเท้า ชื่อรุ่นว่า ILLEST วัน นะครับผม ILLSLICK ILLEST วัน นะผมกล่องก็จะมาอย่างนี้คือตอนที่เขาเปิดจองเนี่ย ผมสั่งผมได้คิวที่สี่สิบ ถ้าหนึ่งในห้าสิบเขาจะแจกหมวกแต่ต้องไปรับที่งาน และทีนี้ผมไม่ได้ไปรับที่งานเพราะว่า ผมอยู่ไกลผมอยู่ต่างจังหวัดผมอยู่โคราช ก็เลยสั่งมาทางไปรษณีย์แล้วสภาพกล่องก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับก็ ก็ขึ้นชื่อว่านั่นแหละครับ <laughs> ตามนั้นดูเรื่องครับ ก็ใน ในกล่องนะครับผมก็จะประกอบด้วย ป้ายแทร็กนะครับผม PEAK ILLEST วัน นะครับผม ก็จะบอกชื่อรุ่นต่างๆนะครับบอกชื่อรุ่นบอกว่าเป็นรองเท้าบาสเกตบอลคลาส A สีจะเป็น Black กับ Violet นะครับผม ก็สีม่วงไซส์สี่สิบสองผมเป็นคนใส่มาตรฐานนะครับสี่สิบสอง ก็ตามนี้ครับเรามาดูตัวรองเท้ากันดีกว่า ผมจะเอามาให้ดูอันนี้ผมผมใส่บ่อยแล้วนะผมใส่ไปเที่ยวผมใส่อะไรผมรู้สึกว่า มันใส่สบายมากเลยครับใส่สบายแล้วก็ คือ เขาเรียกว่าถูกใจ ถูกใจคนเล่นบาส แน่นอนขนาดผม ผมเล่นบาสนะแต่ว่าผมไม่เคยมีรองเท้าบาสนี่เป็นคู่แรกของผมผมยังรู้สึกว่า โอเคอะแจ่มเลยผมชอบในอย่างหนึ่งคือสี อีกอย่างหนึ่งคือที่ผมชอบมากๆเลยคือสี ปกติผมเป็นคนชอบสีม่วง เป็นหลักอยู่แล้วแล้วทีนี้ ILLSLICK อ่าพี่อิวเนี่ยแกก็ชอบสีม่วงเหมือนกัน อันนี้ผมก็ได้ใส่ไปแล้วครับพื้นก็จะเปื้อนๆหน่อย ขัดไม่ออก เหยียบขี้โคลนมาตาย ก็นะครับ หนังก็เป็นหนังเป็นหนังสังเคราะห์นะครับผม แล้วก็มีชื่อรุ่นบอกว่า ILLEST one แล้วก็จะมีแถบตัวนี้เนาะเหมือนเหมือนน่าจะเป็นรอยสกรีนนะครับ รอยสกรีนมาเป็นสามเหลี่ยม ทีเด็ดมันก็จะอยู่ตรงที่คำนี้เลยครับ ILLSLICK มีทั้งซ้ายขวานะครับผม มีทั้งซ้ายขวา แล้วก็ made and self self นะครับผม made and self ก็ตัวนี้ข้างหลังตรงนี้นะครับผม แล้วตรงนี้นะครับของอันนี้ก็จะบอกจะบอกเป็นชื่อนะครับผม จะบอกที่ผลิตไม่ใช่ชื่อขอโทษทีครับ บอกที่ผลิตว่าผลิตที่ประเทศไทย เอ้ยผลิตที่ประเทศจีน แต่ว่ามีขายแค่ไทยเท่านั้นนะครับผมไม่ไม่มีขายที่อื่น ก็บอกว่าอันนี้ส่วนมาก ถ้าเป็นรองเท้าของ Peak เนี่ย ไซส์มันจะเป็น เอฟ อาร์ นะครับผมเป็น เอฟ อาร์ เบอร์ สี่สิบสอง ยู เอส ก็เป็น เก้า ความยาวของเท้าเป็น เอ็ม เอ็ม ก็คือ สองร้อยหกสิบ นะครับผม ก็ดีไซน์สวยงามนะครับผม ตรงนี้เขียนว่า อิว นะครับผม อิว แล้วก็สายสีม่วงนะครับ รูปทรงคือก็เป็นรองเท้าบาสครับ แข็งแรงทนทานนะครับ พื้นตรงนี้จะเป็นรูปดาวนะ นี่จะเหลืองๆหน่อยนะ เพราะว่าผม <laughs> เพิ่งใส่ไป ใส่ไปลุยขี้โคลน ข้างล่างก็เขียนแล้วเป็น Rising Star นะครับผม น่าจะเป็นพื้นรองเท้ามั้ง ชื่อพื้นรองเท้า ตรงนี้ก็เป็นพีคนะครับผม เป็นเหมือนหยดน้ำเนาะ ความรู้สึกที่ใส่ผมว่า ผมว่าแจ่มเลย ผมว่าแจ่มเลย ความรู้สึกที่ใส่ นิ่ม แล้วก็ถ้าคนเล่นบาสก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วครับว่ารองเท้าบาสเนาะมันจะช่วยในการ save เรื่องข้อต่างๆนะครับผม เรื่องข้อเท้านะครับ ตอนนี้ก็เหมือนอันนี้เป็นตาของพีคนะครับผม อันนี้ที่ผมมีนี่คือพีคคู่แรกนะครับผม แล้วผมรู้สึกว่าผมถูกใจมากครับผม ถูกใจมากพีค ผมถือว่าผ่าน ผ่าน ผ่านนะครับผม ผ่าน ใส่สบายก็ ก็โอเคครับ งาน งานทุกอย่างก็คือ ก็ของพีคอ่ะ มัน มันก็เป็นงานรองเท้านอกอยู่แล้ว แบรนด์นอกอยู่แล้ว มันก็ต้องได้เนาะครับ เพราะว่า เออ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือผมลืมไป พื้นมันสามารถถอดได้นะครับ พื้นสามารถถอดได้เขียน ILLEST one แล้วก็พีคนะครับผม ตอนนี้ ตอน ตอนที่ผมซื้อมาเนี่ย มันได้ ผมได้เสื้อมาด้วยนะ เสื้อ ILLEST one กับกระเป๋า ILLEST one นะผม ก็เสื้อก็ตามที่เห็นกันแหละครับผม ตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหน <laughs> เดี๋ยว ถ้าว่างผมจะหาให้อีกทีผมว่า โอเคนะครับ เสื้อเสื้อสวยครับ แขนซ้ายขวาเป็น Made and Sell เหมือนกันครับผม เสื้อ PEAK ไปติดต่อนะครับผมถ้าใครสนใจไปติดต่อที่ PEAK ไปติดต่อที่เพจ PEAK Thailand ก็ได้นะครับผม เขาจะมีบอกทุกอย่างราคาเสื้อราคาหมวกมีหมดนะครับผม โอเคครับงั้นผมขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าใครสนใจก็ตามนั้นครับเพจ PEAK Thailand นะครับผม ไปติดต่อได้มีทั้งเสื้อมีทั้งหมวกของ คอลเลกชันของ ILLSLICK นะครับผม แล้วก็ใครเป็นสาวก ILLSLICK ต้องมีไว้นะครับผม บอกเลยว่าต้องมีไว้ ของต้องมี